ลาก่อนนะพวกเขมร ไทยจัดหนักเอาคืน ปิดตายชายแดนบ้านหนองจานแบบถาวร กันจอมพลังตั้งรั้วตู้คอนเทนเนอร์กั้นตลอดแนว พร้อมพังราบหมู่บ้านเขมรบนแผ่นดินไทยให้ราบเป็นหน้ากลอง โดยก็ทำเอาชาวเขมรถึงกับช็อกน้ำตานอง ได้แต่ยืนดูไกลๆจากฝั่งนู้น เพื่อเห็นว่าบ้านของตัวเองกำลังถูกบดขยี้เป็นเศษขยะไปแล้ว เพราะล่าสุดครับ ได้มีการรายงานด่วนๆว่า หลังจากที่กองทัพภาคที่ 1 ได้เผยว่าสามารถยึดคืนได้แล้วทั้ง 3 แนวรบ ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 68 ก่อนการหยุดยิง 1 วัน โดยมีคือ 1. พื้นที่บ้านคลองแผง อำเภอตาพระยา ฝ่ายกัมพูชายังคงมีความพยายามเสริมความแข็งแรงของที่มั่น ฝ่ายเราใช้อาวุธยิงสนับสนุนทำการยิงตอบโต้ตามสถานการณ์ เพื่อควบคุมพื้นที่ สถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับ และดำรงความมุ่งหมายรักษาที่มั่น 2. พื้นที่บ้านหนองย่าแก้ว อำเภอโคกสูง ฝ่ายกัมพูชายังคงมีความพยายามเสริมความแข็งแรงของที่มั่น ฝ่ายเราใช้อาวุธยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิดมายังฝ่ายเราอย่างต่อเนื่อง ซึ่งฝ่ายเราใช้อาวุธยิงสนับสนุนดำเนินกลยุทธ์เข้าตีต่อที่หมาย จนสามารถควบคุมพื้นที่ได้เป็นที่เรียบร้อย อยู่ระหว่างดำเนินการดัดแปลงที่มั่นตั้งรับ พร้อมต้านการตอบโต้จากข้าศึก การปฏิบัติหน้าที่วันนี้ส่งผลกำลังพลเสียชีวิตเมื่อช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็น พื้นที่บ้านหนองจานจำนวน 3 นาย เป็นนายทหารชั้นประทวน 1 นาย พลทหาร 2 นาย ซึ่งก็ขอแสดงความเสียใจ และสดุดีวีรบุรุษทหารกล้าทุกนาย ที่สละชีพเพื่อทวงคืนแผ่นดินกลับมาครับ จึงได้ทำให้หลังจากที่ทหารไทยยึดคืนพื้นที่บ้านหนองจานได้สำเร็จ ก็ได้มีภาพบรรยากาศบ้านเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายราบคาบ พื้นที่บ้านหนองจานหลังการปะทะกันอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาทำให้เห็นสภาพบ้านเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายราบคาบ จากการใช้อาวุธหนักของทั้งสองฝ่าย และต่อมาทหารไทยจึงได้ทำการเก็บทุ่นระเบิด สถาปนาพื้นที่และทำการปักธงชาติ ก็ได้ทำให้ตามมานะครับทางฝั่งเขมรก็ไม่น้อยหน้า หลังการหยุดยิง ทางรัฐบาลเขมรก็ได้ให้ประชาชนสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย พร้อมเคลมว่าสามารถยึดได้ทุกพื้นที่แล้ว กลับเข้าไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ทว่าล่าสุดความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่รัฐบาลพูด หลังชาวเขมรถึงกับช็อกและน้ำตาแตก เมื่อไม่สามารถเข้าไปบ้านของตัวเองที่อยู่เขตแดนไทยได้อีกต่อไป หลังทหารไทยกั้นรั้วไว้หมดแล้ว ขณะเดียวกันในเขตเขมรก็แห่ตัดพ้อว่าหมดกันหมู่บ้านเปรจัน ซึ่งก็มีภาพพื้นที่ตรงข้ามบ้านหนองย่าแก้วประเทศไทย ที่กำลังกลายเป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์กัมพูชา หลังชาวเน็ตแห่แชร์คลิปขณะทหารไทย เข้าถ่ายภาพสภาพพื้นที่ที่ปรากฏความเสียหายอย่างหนัก บ้านเรือนพังถล่มหลายจุด สะท้อนภาพหมู่บ้านที่ไม่อาจกลับสู่สภาพเดิมได้โดยง่าย รายงานระบุว่านับจากนี้ ชาวกัมพูชาจะไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของไทยได้อีก สถานการณ์ดังกล่าวตอกย้ำการควบคุมพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวด และกลายเป็นประเด็นวิพากษ์ในสังคมออนไลน์ฝั่งกัมพูชาอย่างกว้างขวาง โดยก็ยังมีทางสื่อเขมร Fresh News รายงานว่าชาวบ้านเปรจันหรือบ้านหนองจานได้เริ่มเดินทางกลับเข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบความเสียหายของบ้านเรือนหลังเสร็จสิ้นการสู้รบพร้อมทั้งมีการระบุข้อกล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นผู้เปิดฉากทิ้งระเบิดใส่ชุมชนดังกล่าวจนได้รับความเสียหายอย่างหนักซะด้วย อย่างไรก็ตามนะครับมาในตอนนี้เองหลังจากที่ทหารไทยสามารถยึดคืนพื้นที่บ้านหนองจานได้สำเร็จแล้วนั้นก็มีรายงานว่าล่าสุดคุณกันจอมพลังและทหารไทยได้ทยอยตั้งรั้วตู้คอนเทนเนอร์ให้แก่บ้านหนองจานแล้วเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่ชาวไทยและบ้านทุกคนแถมยังถล่มเกลี้ยงหมู่บ้านเขมรให้ราบกลายเป็นเพียงตำนานที่ถูกลืม โดยหลังข้อตกลงจันทบุรีหยุด 72 ชั่วโมงมาในวันนี้ 28 ธันวาคม 68 ด้านคุณกันจอมพลังได้เผยภาพความสำเร็จภาพแห่งความทรงจำของการวางแนวรั้วคอนเทนเนอร์จากพลัง FC กันจอมพลังที่นำมาตั้งวางเรียงที่สุดริมชายแดนหนองจานหนองย่าแก้วพร้อมขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารที่เอาแผ่นดินไทยที่บ้านหนองจานและหนองย่าแก้วกลับมาได้ทุกคนคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ โดยกันจอมพลังและ FC ได้จัดตู้คอนเทนเนอร์ 60 ใบพร้อมนำรถโฟล์คลิฟต์มาหลายคันมารอยกตู้คอนเทนเนอร์วันนี้ได้ทำให้เห็นแล้วว่ารั้วตู้คอนเทนเนอร์ของกันจอมพลังและ FC ที่ทำขึ้นมาจริงใช้ได้จริงพวกเราตัดสินใจถูกที่ทำและต้องขอบคุณทหารทุกคนที่นำแผ่นดินคืนมาจนสุดถ้าไม่ได้แผ่นดินคืนมาก็คงไม่สามารถทำรั้วตู้คอนเทนเนอร์ได้ นอกจากนี้เองนะครับทางด้านกองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบูรพาขอบคุณมูลนิธิจอมพลังช่วยสู้ที่สนับสนุนในการสร้างบังเกอร์ที่มั่นจำนวน 91 บังเกอร์ให้กับทหารในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วได้แก่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงและบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาและอีกหลายจุดในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศ ซึ่งบังเกอร์ที่ได้รับมอบนั้นมีความแข็งแรงมั่นคงสามารถช่วยปกป้องชีวิตของเหล่าทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ปลอดภัยและรอดพ้นจากการโจมตีของอริราชศัตรูได้เป็นอย่างดี การสนับสนุนของท่านคือพลังที่สำคัญให้กับทหารแนวหน้ามุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มความสามารถต่อไป
ถึงเวลาของรั้วตู้คอนเทนเนอร์แล้วครับ ตอนนี้ผมเข้ามาดู ตรวจตู้ว่าตู้เนี่ยมีความเสียหายไหมถูกกดไหม ตอนนี้ดูแล้วสภาพยังอยู่ดีทุกใบ เดี๋ยวตู้นะครับ 60 ใบที่ FC สนับสนุนเข้ามานะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปจัดทำรั้วริมชายแดนนะครับ อันนี้FC กันจอมพลังกับมูลที่กันจอมพลังเตรียมตัวกันมาได้หลายเดือนแล้วสำหรับตัวนี้นะ แล้วยังอยู่ เขมรปล่อยให้อยู่ได้ถึงตรงนี้เนี่ย พลาด <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปตั้งรั้ว เจอกันครับนะอันนี้ของได้ใช้จริงนะของที่ทุกคนสนับสนุนมามันได้ใช้งานจริง ๆนะครับ ได้เดี๋ยวหลังจากนี้จะเอาไปปกป้องทหารจริง ๆ แล้วทุกคนดูครับ มันไม่มีทางเข้า มันไม่มีใครจะมุดเข้าไปอยู่อาศัยอะไรข้างในได้นะครับนะเดี๋ยวจะมีทหารคอยเฝ้าด้วยเดี๋ยวด้านบนเราจะทำอะไรอย่างดีแล้วต่อเติมอีกเยอะครับนะทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์นะให้ทุกคนทราบ 72 ชั่วโมง คือเวลาทองที่เราจะสร้างและพัฒนา นะริมชายแดนให้สามารถอยู่ได้นะการยึดได้มันยากแล้วครับอยู่ให้ได้ยากกว่าวันนี้เราจะช่วยทำให้พวกเขาอยู่ด้านในให้ได้ ช่วยไปด้วยกันครับกดติดตามไว้
ลูกได้โอเค
นี่แม่บอกแล้วโดนยิงไง
พังมาแล้ว
หนีตัวรอดก่อนไง เพิ่มมาลากทีหลัง
นี่ไทเกอร์อ่ะ
นี่
1,000
มันก็พังอีกเลย นี่แล้วคนไปไหนหมดวะ เหี้ยน่าจะเละวะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับทีมงานกันจอมพลังครับก็เอาแบ็คโฮครับ ไปจัดการรื้อบ้านของพวกเขมรที่บ้านหนองจานครับ เพื่อที่จะเร่งสร้างบังเกอร์ครับขวางหูขวางตาต้องเอาให้เนี่ยตอก็อย่าให้เหลือครับแบบนี้ครับมันจะได้กลับมาไม่ได้ครับ แม่เป็นภาพสุดประทับใจเสียงนี่ก้องกังวานดีจริงๆครับ เขมรคงสนอนสะดุ้งกันเฮือกเฮือกครับได้ยินแบบนี้ครับ สื่อเขมรเอาไปลงแล้วนะครับบอกเขาเจ็บปวดมากเขาเรียกกันจอมพลังว่าเป็นผู้จัดการรถขยะแม้ก็ว่าครับว่าเป็นนั่นเลยครับ กันจอมพลังก็จะสร้างบังเกอร์ครับ ดีครับต้องรื้อแบบนี้ครับรื้อให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่หลังเดียวเลยครับ
โอ้โห มาทั้งหลัง โอ้โห พับไปเลย
โอ้ยเหี้ยหลุมเลอะเลย หลุมเยี่ยมนั้นเลย ของมันของเรา